มันก็ไม่ได้เผ็ดมากนะเนี่ย
แต่มันหน่อไม้มันร้อนด้วยไง
ใส่ใบกะเพรา
สุกหรือบอกบอกหรือบอใบไม้ไม่เอกบอก สุกรีบอก
จำไม่ได้ ทำไม่จำไม่ได้นะ
โอเคค่ะเชิญค่ะแนะนำตัวกันเลยสุกรีคืออะไร
ครับก็ผมนายณัฐวุฒิสมบูรณ์ทรัพย์นะครับผม
เอ่อไม้ไม้จ่อปากกันด้วยนะคะ
ครับก็ผมนายณัฐวุฒิสมบูรณ์ทรัพย์นะครับผม
อ่าผม จ่านิวอะศิรวิทย์เสรีธิวัฒน์นะฮะ
งั้นอันนี้ถามนิวในเรื่องคดีวันนี้ก่อน
อ่าครับ
นิวมาโดนคดีอันนี้ในฐานะอะไร
เออเป็นฐานะผู้ต้องหานะครับจากการจัดกิจกรรมชุมนุมเมื่อวันที่ยี่สิบตุลาที่ผ่านมานะฮะซึ่งทางตำรวจก็แจ้งข้อกล่าวหาสองข้อกล่าวหาตามตามพระราชบัญญัติการชุมนุมปีสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดแล้วก็ตามพระราชบัญญัติการควบคุมโรค นะฮะ ประกอบกันสองข้อกล่าวหานะครับไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหาในส่วนของประมวลกฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งหกนะครับ
แล้วณัฐวุฒิโดนด้วย
ก็เช่นกันเลยครับคดีเดียวกันครับแต่ของผมมันโดนสองหมายครับผม ใช่ครับ
สองคนมาพร้อมกันพอดีเลยณัฐวุฒิคือคนที่กำลังดังอยู่ในเรื่องของการลดเพดาน
ใช่ครับผม
และนิวก็คือคนที่อยู่ในเหตุการณ์
ใช่ครับ
พี่ขอเล่าเหตุการณ์เอ้ยช่วยเล่าเหตุการณ์อันนั้น
จะเอาจากทางไหนก่อน
เอาทางณัฐวุฒิก่อน
เอาผมผมแบบ
อ่า
เพราะในฐานะผู้จัดใช่ไหม
อ่า
ก็คืออัน
เพราะเป็นผู้จัดใช่ไหม
ครับก็อย่างนี้ครับเออผมผมเอาเอาไม่ว่าผมขอเป็นกลางแล้วกันนะครับว่าฝั่งผมไม่ไม่ไม่มองว่าถึงว่า อะอะไรคือเนื้อเรื่องมันเป็นยังไงแต่ว่าทีเนี้ยครับจุดประสงค์ของผมเนี่ยครับคือต้องขอต้องขอต้องต้องต้องขอพูดจริงๆครับว่าสำหรับวันนั้นนะครับอาจจะใช้คำพูดที่ผิดไปในเรื่องของคำว่าลดเพดานนะครับแต่ว่าคำว่าลดเพดานผมเนี่ยซึ่งถ้าเกิดนักข่าวได้ได้กลับไปย้อนย้อนดูคลิปอะครับผมก็ได้มีการพูดแล้วว่าการลดเพดานผมเนี่ยคือลดเพดานในการต่อสู้ระหว่างเอ่อเขาเรียกไงลดศัตรูของคนที่มาชุมนุมนั่นเองครับเพราะว่าผมเนี่ยไม่อยากเห็นเกินเกิดการแบบบาดเจ็บเกิดขึ้นต่อประชาชนนะครับผมก็เลยมีการได้ยื่นขอยื่นข้อเสนอไปนะครับสามข้อนะครับสามข้อเรียกร้องนะครับแล้วก็เลยจนมีเป็นที่มาว่า วันนี้ผมทำให้เหมือนว่าคนเข้าใจผิดว่าทางคณะใหญ่นั้นได้มีการลดชุมนุมนะครับแต่ว่าต้องให้มองมองมาเป็นกลางว่าอย่างนี้ครับว่าในการว่าคำว่าประชาธิปไตยครับผมย่อมมีสิทธิ์และมีเสียงในการออกสิทธิ์และออกเสียงผมก็เป็นหนึ่ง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 ในประชาชนครับที่มีการได้เลือกเอ่อเรียกร้องเรื่องของยื่นข้อเสนอไปนะครับผมดังนั้นก็ต้องอยู่ที่ที่ทางกลุ่มใหญ่อีกทีนึงครับว่าจะว่ายังไงนะครับแต่ว่าแต่แนวปลายทางก็คือประชาธิปไตยแน่นอนครับเราก็ไปจบจบที่ประชาธิปไตยแน่นอนครับผมอันนี้
ณัฐวุฒิยังยืนยันในสามข้อเรียกร้องของกลุ่มใหญ่ไหมคะกลุ่มคณะราษฎร
ก็ผมยังยืนยันครับว่าแนวทางของแต่ละแนวทางครับถ้าเกิดว่าลองดูดีๆครับผมมันก็ไม่ต่างกันเลยนะครับแต่ผมแค่เลือกใช้ในส่วนคำพูดที่เป็นฉบับของผมเองนะครับผมเพื่อลดในเรื่องของลดข้อคฤหาต่างๆหรือว่าลดเหมือนคำพูดที่มันจะมีผลกระทบมาทางผมอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลยถามว่าสามข้อของผมเนี่ยที่นำเสนอไปผมก็ยังยืนหยัดเรื่องของสามข้อนี้เพื่อที่จะได้ ไม่ไม่เป็นเหมือนดาบสองคมสำหรับผมด้วยครับผมใช่ครับ
อันนี้คือเป็นความเห็นส่วนตัวของณัฐวุฒิคนเดียวใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับเป็นความเห็นส่วนตัวของผมครับ
ค่ะแล้วในส่วนสามข้อใหญ่ของคณะราษฎรณัฐวุฒิยังเห็นด้วยไหมคะ
ก็ถามว่าผมเห็นด้วยเห็นด้วยแน่นอนครับเห็นด้วยแน่นอนครับแต่ว่าทีนี้อย่างที่ผมบอกครับว่าณตอนนั้นกับเอ่อณตอนนั้นครับในเรื่องของคำพูดมันอาจจะผิดแปลกหูคนคนที่ฟังนะครับแต่ว่ายังไงแล้วแต่ถ้าสามข้อถ้าเกิดว่าไปลองพิจารณาดูดีๆครับสามข้อเราก็ไม่แตกต่างอะไรจากคณะใหญ่เลยแต่ทีนี้ผมเลือกที่จะใช้คำพูดในเรื่องของไม่อยากให้มันเกิดความเสียหายเกิดขึ้นรุนแรงต่อพี่น้องประชาชนนะครับผมก็เลยมีเรื่องของข้อเรียกร้องสามข้อของผมขึ้นมานั่นเองครับ
แต่ก็ยังมั่นใจว่ายังร่วมกับสามข้อใหญ่ของคณะราษฎร
ยังมั่นใจเช่นเดิมครับยังมั่นใจเช่นเดิมครับผม
แล้วก็ยังจะร่วมต่อสู้กันต่อ
ก็ต่อสู้ถึงที่สุดครับเท่าที่จะทำได้ครับผม
หลังจากที่พูดวันนั้น มีการติดต่อจากกลุ่มคณะใหญ่มาพูดคุยไหมคะ
เออยังครับยังไม่มีการพูดคุยแต่ว่าผมผมก็มีการคุยกับรุ่นน้องครับว่าอาจจะต้องขอเรียนนัดทางกลุ่มใหญ่ทีนึงครับเพราะว่าอาจจะต้องทำความเข้าใจ กันให้มากกว่านี้เราจะได้สู้กันไม่เป็นแผงเดียวกันแต่ว่ายังไงแล้วแต่เราก็ไม่เคยขัดแย้งกันนะครับไม่เคยขัดแย้งกันเพราะว่าตลอดระยะเวลาเวลาเราเจอหน้ากันก็ทักทายกันคุยกันอะไรประมาณนี้ครับผม
ค่ะแล้วนิวสิริวิทย์วันนั้นนิวอยู่ร่วมด้วยเกิดอะไรขึ้นคะ
คือจริงๆวันนั้นนะผมไม่ได้เป็นคนจัดนะฮะและอย่างหนึ่งผมเป็นแค่คนไปร่วมคือเขาเชิญไปปราศัยดังนั้นเนี่ยจนรายละเอียดการขึ้นพูดยังไงผมไม่ไม่ทราบอย่างนั้นดังนั้นหน้าที่ของผมวันนั้นคือเราก็ต้องเตรียมของเรา ให้เต็มที่ที่สุดก็เลย ก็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 ในตอนที่แถลงเนี่ยผมคือพูดตรงเอา ถามว่าวันนั้นเอามาให้อ่านผมไม่ได้อ่านเต็มเพราะหนึ่งตาผมมองไม่เห็นในที่มืดเท่าไหร่ก็เลยไม่ก็เลยไม่ได้อ่านเต็มร้อยอาจจะแค่บางประเด็นที่ผมจับได้แค่เติบแค่ถามไปว่าบางประเด็นเนี่ย เท่านั้นซึ่งไม่ได้อ่านทั้งหมดอันนี้ก็อันนี้ก็เป็นความ ผิดพลาดของผมอย่างหนึ่งด้วยคือไม่ได้อ่านทั้งหมดเพราะว่าตอนนั้นมันมองไม่เห็น นะฮะและอย่างหนึ่งผมว่า ผมเองก็เลยก็ต้องออกมาแถลงจุดยืนว่าผมไม่ได้ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับกลุ่ม All People End Game ซึ่งก็เป็นความจริงเพราะผมไม่ได้ยังไม่ได้ไม่รู้รายละเอียดอะไรตรงนั้นด้วย และอย่างหนึ่งผมก็พอพอมาได้ยินพอมาได้ยินว่าเขามีพูดถึงพวกเรื่องการลดเพดานซึ่งตอนแรกก็เป็นการมันก็มองถูกมองได้เป็นการลดเพดานข้อต่อสู้ผมก็บอกยืนยันว่าผมก็ไม่ได้เรียกร้องให้ลด นะครับถ้อยแถลงถ้อยปราศัยผมของผมก็แตกต่างกับ กันอยู่แต่เพียงแต่ว่าอีกอย่างหนึ่งหนึ่งผมก็ไม่ใช่ผู้จัดด้วยและอย่างหนึ่งเนี่ยผมเองก็จะไป มันก็เป็นการแสดงออกจุดยืนแต่ละคนผมว่าเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่สังคมก็ไปถกเถียงกันเอาเอง นะครับ แล้วเราไม่เห็นด้วยมันก็มีสิทธิ์ใครจะเห็นด้วยก็แล้วแต่นะครับทางทางคุณทางนี้เขาถ้าเขายืนยันว่าจะยืนยันใน ข้อเรียกร้องแบบนี้ก็ต้องเป็นหน้าที่ในการที่เขาก็ต้องนำเสนอลีดประเด็นกับสังคมไปคนเราเราไม่เห็นด้วยเราก็ต้องหาข้อโต้แย้งมาโต้แย้งกันแต่ในส่วนเบื้องต้นของผมผมก็ต้องบอกว่าผมก็ไม่มีไม่ได้เกี่ยวข้องเพราะผม ไม่ได้ไม่ได้ร่วมร่างแถลงการนี้ผมแค่มาปราศัยตามที่ผมได้แถลงไป นะฮะแล้วผมว่าเรื่องนี้ก็ ก็ต้องถกเถียงถ้าถ้าทุกคนยังยึดหลัก ตามแนวทาง หลักอยู่เนี่ยผมก็ไม่มีปัญหาเท่าไหร่นะฮะเราก็ยืนยันข้อต่อสู้ข้อเรียกร้องตรงนี้ไป
เอ่อนิวยังสนับสนุนในความเป็นประชาธิปไตย ว่ากลุ่มทางนี้ก็มีสิทธิ์ที่จะเสนอข้อเรียกร้องอะไร
เขาก็มีสิทธิ์แต่เพียงว่าคราวนี้ก็เป็นเรื่องที่สังคมจะซื้อหรือไม่ซื้ออันนี้เราก็ไปห้ามไปห้ามมติมหาชนไม่ได้ใช่ไหมฮะ ซึ่งผมอาจจะผมอาจจะไม่เห็นด้วยอย่างพอมามีข้อเรียกร้องหนึ่งเรียกร้องให้สสออกลาออกทั้งหมดทั้งสภาอ่ะผมผมก็ไม่เห็นด้วยนะ อ่าเราก็มันก็ถกเถียงกันไปแต่เพียงแต่ว่าวันนั้นมันมีจังหวะที่อาจจะเป็นเรื่องความการผิดจังหวะในการสื่อสารในความเข้าใจนะฮะและมันก็ดูออกมาเป็นภาพเดียวกันทั้งหมด แล้วหลังจากนี้ผมว่าก็เป็นเรื่องมันก็เป็นเรื่องที่โยนไปให้ทางทางสังคมสังคมถามไปถามว่าลดระดับยังไงจะลดระดับอะไรจะสังคมนั่นนั่นเป็นเรื่องที่คนในสังคมต้องตอบปัญหากันเองแต่ถ้าสำหรับคนแกนนำในการต่อสู้เขาเราก็ยืนยันว่าเราไม่ไม่ได้ลดระดับในข้อเรียกร้องและไม่ได้ลดระดับในการต่อสู้ส่วนทางนี้จะเสนอก็ คุณก็มีหน้าที่ในการรีบประเด็นและให้สังคมคุณก็ต้อง ไปสร้างประเด็นทางสังคมให้สังคมเห็นด้วยไม่เห็นด้วยอันนี้เราก็ไม่รู้แล้วคนในสังคมก็เป็นเรื่องที่ต้องไปถกเถียงกันเอง แต่ในผมก็เน้นย้ำนะว่าผมไม่ได้มีส่วนร่วมในแถลงการนั้นแล้วก็ไม่ได้รับทราบอย่างร้อยเปอร์เซ็นต์มาก่อนว่านะฮะ ครับ
แต่ทั้งสองคนก็ยังยืนยันในสามข้อเรียกร้องร่วมด้วย
ร่วมด้วยร่วมด้วยครับ
ค่ะแล้วก็คือต่อไปก็ยังพร้อมที่จะร่วมด้วยกับสามข้อเรียกร้องของกลุ่มคณะราษฎร
ครับ ซึ่งผมก็ยืนยันมาตลอดอยู่แล้วนะยืนยันมาตั้งแต่หลังจากวันนั้นแล้วนะวันนี้ก็เป็นส่วนที่หลังจากนี้ก็เป็นหน้าที่ที่เขาก็ต้องไปสร้างความเข้าใจกับสังคมกับขบวนการกับมวลชนอันนี้ผมก็เป็นสิ่งที่เขาต้องไปสื่อสารเอาเองผมเองก็จะสื่อสารแบบนี้แล้วเราก็มีประเด็นแล้วก็ยึดในประเด็นแบบนี้ของเรา มันก็มันอาจจะต้องมีกันบ้างแล้วเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมว่าต้องเรียนรู้ในเรื่องการความแตกต่างกัน
ก็ถ้าต่อไปมันจะมีเหตุการณ์แบบนี้ที่เพราะว่าเดี๋ยวนี้กลุ่มม็อบมันจะกระจายแล้ว
ถูกครับ
นิวจะมองหรือป้องกันยังไงคะ ในส่วนตัวของนิวดีกว่า
ผมคิดว่าคงคงจะต้องมีการคุยกันให้เต็มที่นะฮะอย่า พอครั้งนี้อาจจะมองได้เป็นใครเราอาจจะมองให้เป็นผมเองในฐานะผมเป็นคนร่วมเป็นคนที่ไปร่วมปราศัยในวันแล้วอยู่ๆมีประเด็นนี้ผมอาจจะไปอ่ะเป็นประเด็นที่ถูกแทรกเข้ามาหรือเปล่า มันถูกมองได้นะผมว่าหลังจากนี้เนี่ยในผู้จัดอะไรที่คนจะต้องมีการคุยกันให้เรียบร้อยว่าจะรับได้กับข้อแถลงการแบบไหนคุณจะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งกลุ่มใหม่ เป็นในในฐานะภาคกระบวนการภาคประชาสังคมมันมีความหลากหลายคุณก็ไปนำเสนอไปแต่ถ้าเป็นแต่ถ้าคุณคิดจะเป็นประเด็นนี้มันก็ต้องเป็นประเด็นในประเด็นถ้าคุณคิดว่าจะเรียกร้องไปในแนวทางของคณะราษฎรสองห้าหกสามก็ต้อง วางเบสอยู่ในแนวทางของเขา นะครับแล้วก็ไปตกลงกันให้ดีอย่าให้ถูกมองว่าทำกันไปทำมาถูกกลายว่าถูกแทรกคิวกันขึ้นมาถูกการแย่งกันขึ้นแยกประเด็นกันขึ้นมาอย่างเงี้ยนะฮะ
แล้วในฐานะตอนนี้ทั้งสองคนโดนคดีในวันเดียวกันพอมาเจอหน้ากัน มีการเคลียร์หรือคุยอะไรกันไหมคะ
ก็นี่ก็เนี่ยเพิ่งก็เพิ่งได้คุยกันนะว่าเพิ่งได้เจอกันเนี่ย
ก็ ก็ถามว่าในในส่วนตัวของผมนะครับผมไม่ได้มองว่ามันเป็นการก้าวล่วงก้าวล่วงต่อกันหรือว่าเราทะเลาะกันนะครับผมมองว่ามันก็เป็นเหมือนอีกหนึ่งมุมมองครับในการที่เราออกและออกเสียงนะครับผมมองว่าอย่างนี้ครับว่าเราไม่อยากให้มองว่าเป็นต่างนะครับเพราะงั้นแต่ปลายทางของเราคือประชาธิปไตยนะครับแล้วก็ทั้งหมดทั้งมวลแล้วคือผมเองก็ไม่ใช่เพิ่งมาสู้เราสู้ตั้งแต่วันที่สิบแปดกรกฎาคมแล้วนะครับเราสู้มาโดยตลอดซึ่งผมเองแต่กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นผมไม่ได้มองว่า เขาเห็นต่างเขาไม่รับเขาไม่ยอมรับเราหรือว่าเขาคือผมผมผมไม่ได้มองแบบนั้นเลยครับแต่ผมมองว่ายังไงแล้วแต่เราก็เป็นประชาธิปไตยเช่นกันและซึ่งถ้าเกิดว่าวันนี้ครับผมไปพูดในม็อบผมก็ผมก็อยากจะเรียนม็อบใหญ่นะครับให้เข้าใจว่าคืออยากอยากให้ลองรับฟังว่าเฮ้ยถ้าวันนี้มีคนหนึ่งที่มาพูดในม็อบคุณแล้วก็เขาเนี่ยอยากอยากมองความเห็นต่างก็ก็อย่าอย่าพึ่งที่จะเออเขาเรียกไงมี ใช่ใช่ครับประมาณนั้นคือแบบก็ก็ก็อยากให้ให้ให้ทำความเข้าใจนิดนึงครับว่าว่าสุดท้ายแล้วปลายทางเราก็คือประชาธิปไตยนะครับแล้วเราก็ไม่อยากให้เรามานั่งทะเลาะกันเองด้วยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมมองว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเราไม่ได้มานั่งถกเถียงกันนะครับแล้วก็ไม่ได้มานั่งมาทำให้เรานั้น เอ่อความสัมพันธ์จบลงก็ไม่ไม่มีอย่างแน่นอนครับเพราะงั้นแต่เดี๋ยวเจอพี่เขาผมก็ยกมือไหว้ตลอดใช่ครับทักทายตลอดครับแล้วก็ให้กำลังใจตลอดครับผม
ค่ะ มีอะไรฝากถึงทั้งแกนนำกลุ่มคณะราษฎร แล้วก็มวลชนที่ติดตามกันไหมคะทั้งสองท่านเลย
ครับ
เอาพี่นิวก่อนก็ได้ค่ะ
ได้ครับ
เอาอย่างแรกเลยนะฮะผมคิดว่าถ้าเราจะให้มีการก่อการต่อสู้ที่เป็นรูปแบบ ขบวนการเดียวกันผมว่าข้อเรียกร้องหลักเราก็ต้องยึดร่วมกันไว้ให้ได้แต่ในส่วนของดีเทลความแตกต่างหลากหลายเนี่ยนะฮะ ถ้ากลุ่มใดประเด็นใดจะเสนอก็ขอให้เป็นการในเสนอในรูปแบบในประเด็นของอีกกลุ่มหนึ่งขึ้นมาในสร้างความหลากหลายของการเคลื่อนไหวแล้วก็ ร่วมร่วมเรียก ถกเถียงกันได้ให้ถกเถียงกันได้แต่ และอย่างหนึ่งในการจัดรูปแบบคราวนี้เป็นเรื่องของกระบวนการและในการที่จะนำเสนอสื่อสารกัน หลังจากนี้ผมคิดว่าต่อให้จะเป็นม็อบใหญ่หรือม็อบดาวกระจายคงจะต้องมีการพูดคุยในเนื้อหาสาระในการสื่อสารกับสังคม และการในการสื่อสารแต่ละครั้งให้ชัดเจนมันจะได้ไม่ต้องมาเกิดปัญหาอย่างนี้อ่านี่เขาก็เขาก็พูดอย่างนี้ผมก็ผมก็ผมก็ต้องแถลงอย่างหนึ่งพอไม่ตรงกันมันก็ต้องเกิดปัญหากันอย่างนี้ดังนั้นเคลียร์กันให้จบรับกันคุยกันให้ได้รับกันได้ขนาดไหน นะครับถ้ารับกันไม่ได้มุดมุดวันนี้มีกลุ่มจัดสมมติจัดที่รังสิตรอบนึงเราบอกเราบอกไม่รับข้อเสนอนี้ก็คุยกันให้เรียบร้อยว่าเออเราในพื้นที่นี้เราต้องการเสนอแบบนี้คุณก็ไปเสนอในพื้นที่อื่นของสังคมก็ให้มันเคลียร์กันได้ไม่ต้องกลายเป็นว่าอ๋อมาแย่งประเด็นกันเปิด อย่างนี้กันไม่จะได้ไม่ต้องมาเกิดปัญหาความขัดแย้งแล้วต้องมากลายเป็นข้อโจมตีกันซึ่งท้ายที่สุดเรา มันก็กลายเป็นการทำลายความแตกต่างความหลากหลายไปในตัวแต่ตามจริงในตัวประเด็นในวันนั้นก็ควรจะกำหนดธีมกันให้เรียบร้อยแล้วคุยกันให้เคลียร์ก่อนที่จะมีการขึ้นพูดขึ้นอะไรไม่นั้นมันก็จะนำมาซึ่งปัญหาภายหลัง ทั้งเรื่องจุดยืนผมว่าไม่ค่อยมีปัญหาแล้วคราวนี้ในเรื่องการบริหารจัดการการจัดการ การชุมนุมแต่ละครั้งต่างหากที่จะเป็นปัญหาอันนี้ผมก็และเคลียร์กันให้ตกลงให้เข้าใจ และเราก็บอกว่าถึงแม้ว่าสมมติวันนี้ณัฐวุฒิจะพูดประเด็นข้อเรียกร้องของตัวเองเราบอกว่าข้อเรียกร้องของเราวันนี้เราเรียกร้องตามสามข้อหลักถ้าคุณจะร้องตามอย่างนี้ คุณก็นำเสนอในพื้นที่ทางสังคมแล้วกันอาจจะเพื่อไม่ให้มันถูกภาพว่า ถูกตีความว่าเป็นของภาพคณะราษฎรหกสามลดเพดานเพื่อไม่ให้เกิดความเข้าใจผิดอันนี้มันก็ต้องคุยกันไปในคุยกันในเนื้อหาสาระแล้วก็ในการ เปิดประเด็นทางสังคมในพื้นที่ที่แตกต่างกันได้ นะฮะเป็นเรื่องการจัดการเรื่องการพูดคุยกันให้เคลียร์กันนะฮะหลังนี้ทุกม็อบผมก็ต้องยืนยันว่าคุยกันให้เคลียร์นะฮะทุกครั้งที่จัด
ครับก็สำหรับผมเองแล้วครับก็ถามว่าเอ่อ
ครับ
All People in Game ครับจะมีต่อไปไหมก็อย่างที่ผมเรียนแจ้งครับว่าตอนนี้ครับเราได้ประกาศจุดยืนไปแล้วนะครับผมแต่ถามว่าก็อยากให้ทางเอ่อม็อบคณะราษฎรนะครับหรือม็อบใหญ่นะครับเข้าใจว่าดังนั้นจุดปลายทางแล้วมันก็ไม่ต่างกันนะครับเพราะว่าที่สุดแล้วเราก็หวังว่าเราอยากจะได้ประชาประชาธิปไตยที่มาจากของประชาชนจริงๆนะครับผมเพราะว่าเอ่อแต่ว่าเราแค่แบบลดลดลดความเห็นต่างนะครับลงแล้วก็เราอยากได้กลุ่มมวลชนนะครับที่บางกลุ่มที่ยังไม่พร้อมหรือบางกลุ่มที่พร้อมแล้วอะไรประมาณนั้นครับเพื่อเพื่อจะได้มีสิทธิ์มีเสียงทุกๆคนนะครับนะครับแล้วก็ยังยืนยันครับว่ายังไงแล้วแต่ผมก็ไม่ทำลายม็อบใหญ่แน่นอนครับเพราะยังยังให้ให้คำมั่นสัญญาว่าก็ยังสู้เหมือนเดิมนะครับผมไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ก็พร้อมที่ยินดีที่จะช่วยเสมอนะครับใช่ครับก็ถามว่าวันนี้ถ้าเกิดว่าต้องขึ้นเวทีเวทีใดเวทีหนึ่งนะครับในฐานะทั้งกลุ่มออนเกมเองหรือว่าทั้งกลุ่มของคณะราษฎรเอง ก็อย่างอย่างที่ทางทางพี่นิวพูดครับว่าเราก็ต้องดูที่เรื่องของธีมในการจัดในครั้งนั้นว่าเราต้องถกเถียงเรื่องของประเด็นไหนขึ้นมานะครับแต่ทางนั้นก็ทางนี้ทางนั้นก็ต้องขึ้นอยู่กับประชาชนเองครับว่า ในการจัดนั้นๆนะครับคือก็ต้องอยู่ที่มวลชนครับว่ามวลชนนี่ต้องการ ต้องการสื่อแบบไหนนั่นเองครับหรือว่าต้องการที่จะเอ่อ ผมผมก็ไม่ไม่อยากจะพูดให้มันไปไกลกว่านะครับก็อย่างอย่างง่ายๆครับก็คือสรุปแล้วก็คือ สุดท้ายแล้วมันก็เป็นหนทางเดียวกันครับปลายทางก็คือจุดจบที่เดียวกันนะครับแต่ว่าอาจจะเป็นทางที่อ้อมๆไปคนละทางกันนะครับผมแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็เจอกันปลายทางเช่นกันครับผม
ขอยืนยันอีกครั้งคือณัฐวุฒิไม่ลดเพดาน
ก็ในฐานะผมผมลดไม่ได้อยู่แล้วครับผมตั้งแต่ผมสิบแปดต้องสิบแปดกรกฎาคมถ้าให้ผมลดเพดานนี่ หมามากเลยครับวันนี้ผมพูดตามตรงนะครับแล้วก็อย่างหนึ่งก็ที่มีข่าวเข้ามาที่มีคนมาโจมตีผมนะครับฝากอีกครั้งนะครับเรื่องของว่าผมได้รับท่อน้ำเลี้ยงจากจตุพรหรือไม่อะไรเงี้ยครับต้องพูดตรงๆเลยครับว่าคุณจตุพรเนี่ยยังไม่เคยมีการติดต่อผมเลยหรือผมก็ยังไม่เคยมีการติดต่อเหมือนเช่นกันนะครับก็อย่าเอาประเด็นนี้มาเข้ามาหลงประเด็นแล้วก็ที่มีประเด็นเรื่องของว่าผมเป็นเสื้อเหลืองไหมซึ่งถ้าเกิดผมเป็นเสื้อเหลืองเนี่ยผมคงไม่สู้ตั้งแต่กับน้องๆมาตั้งแต่วันที่สิบแปดกรกฎาคมแล้วครับแล้วม็อบทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยที่ผมไปเนี่ยผมก็สู้เต็มที่นะครับแล้วก็ไม่เคยถอยเลยนะครับผมก็อยากจะให้พี่น้องเข้าใจนะครับสุดท้ายแล้วทั้งหมดทั้งมวลแล้วปลายทางเหมือนกันครับผม ครับผม
เราพบเจอคุณ นิวศิรวิทย์กับคุณณัฐวุฒิที่ สถานีตำรวจภูธรประตูน้ำจุฬาลงกรณ์นะคะก็เลยมีการขอข้อมูลในเรื่องที่เหตุการณ์ที่ผ่านมากรณีที่น่าจะเป็นม็อบที่ฝั่งธนแล้วก็มีการเอ่อต่อๆกันมาว่า มีการแถลงข่าวลดเพดานซึ่งคุณณัฐวุฒิก็ได้ยืนยันแล้วว่าเอ่อพร้อมร่วมสู้แล้วก็ไม่ได้ลดเพดานแล้วก็คุณนิวศิรวิทย์ก็ได้อธิบายถึง จุดยืนแล้วก็เหตุผลที่ไปอยู่ในม็อบณวันนั้นแล้วนะคะ สิบสองนาฬิกาค่ะ ขอบคุณที่ติดตามเพจข่าวพลังมดนะคะ เราขอยุติไลฟ์สดที่หน้าสถานีตำรวจภูธรประตูน้ำจุฬาลงกรณ์ในช่วงนี้เพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ติดตามข่าวพลังมดค่ะ